สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีการดูเก๊แท้นะครับเหรียญหน้าซ้อน รุ่นแจกวัวลานนะครับ ปี 2513 ออกวัดทองนพคุณครับ สำหรับเหรียญนี้นะครับก็เป็นเหรียญบล็อกหลังหลุมจุดครับจุดสังเกตตำแหน่งบล็อกนะครับก็คือทางด้านหลังเหรียญนะครับพลิกเหรียญกลับมานะครับ จะมีหลุม1หลุมนะครับตรงนี้นะครับ และจะมีเส้นแตกนะครับวิ่งจากยันลงมา ในลักษณะนี้ครับ ก่อนอื่นเลยนะครับเราต้องจดจำใบหน้าของ หลวงพ่อแดงและหลวงพ่อเจริญให้แม่นนะครับเหรียญเก๊นะครับลักษณะใบหน้าจะไม่ตรงตามนี้นะครับลักษณะของเหรียญเก๊เนี่ยจมูกของหลวงพ่อแดงเนี่ยจะออกแหลมๆครับแล้วก็น่าจะไม่ อ้วนแบบนี้นะครับน่าจะเรียวเล็กครับ ต่อมานะครับให้สังเกตที่หอหีบนะครับคำว่าหลวงพ่อแดงหลวงพ่อเจริญหัวหอหีบครับสำหรับเหรียญรุ่นโบสถ์ลั่นนะครับหัวหอหีบตรงนี้จะกลมแต่สังเกตนะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญรุ่นแจกวัวลานครับหัวหอหีบจะเป็นรีรีแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมจะลงกล้องให้ชมนะครับ นี่นะครับ หัวหอหีบจะเป็นรีรีลักษณะแบบนี้นะครับ นี่ครับ จุดต่อมาที่ผมใช้ดู เหรียญรุ่นนี้เลยนะครับก็คือ เส้นแตกนะครับทางด้านบนของเหรียญนะครับในตำแหน่งนี้นะครับจะมีเส้นแตกเล็กๆนะครับ3เส้นที่ขอบเหรียญครับและคำว่าหลวงพ่อเจริญตรงพอพานนะครับ จะมีเส้นแตกวิ่งเดี๋ยวผมจะลงกล้องให้ชมนะครับ นี่นะครับจะมีเส้นแตกคมๆเลยครับ ที่อยู่ที่ด้านบนของเหรียญครับจะเป็นเส้นแตก3เส้นวิ่งและลองสังเกตดูตรงอักขระยันต์นะครับตรงตัวที่เหมือนสระอินะครับตรงนี้จะมีเส้นแตก วิ่งเหมือนมีเนื้อเกินนะครับอยู่ในอักขระยันต์ครับเส้นแตกตรงจุดนี้จะต้องคมชัดนะครับ จุดต่อมาครับตรงคำว่าหลวงพ่อเจริญนะครับ สังเกตดูนะครับจะมีเส้นแตกวิ่งคมๆนะครับผ่านสังคติของ หลวงพ่อเจริญนะครับมาตรงตัวพอพานทะลุพอพานมาเลยนะครับ จุดต่อมาที่ใช้ดูนะครับก็คือเส้นขั้นหูเหรียญทางด้านหลังครับเส้นขั้นหูเหรียญในจุดนี้นะครับจะ slope เอียงลงไป เดี๋ยวผมจะลงกล้องให้ชมนะครับ นี่นะครับเส้นขั้นหูเหรียญนะครับจะ slope ลาดเอียงลงไปนะครับคล้ายๆกับว่าเป็นเนินนะครับเหรียญเก๊นะครับจะไม่ slope เอียงแบบนี้นะครับจะเป็นเส้นกรีดลึกลงไปเลยนะครับเขาพยายามจะทำให้เห็นว่ามีเส้นขั้นหูเหรียญนะครับระดับถ้ากรีดลึกลงไปนะครับตีเก๊ทันทีเลยครับ สุดท้ายเลยนะครับของเหรียญรุ่นแจกโบราณนะครับก็คือขอบตัดครับ ลองสังเกตดู ทางด้านข้างเหรียญนะครับของหลวงพ่อแดงนะครับ ลักษณะเหรียญนะครับ จะไม่ได้โค้งมนหรือว่ากลมได้สัดส่วนพอดีนะครับ จะมีสูงสูงต่ำๆนะครับ จะเป็นที่ลักษณะของตัวตัดนะครับ ในยุคนั้นในการสร้างเหรียญในยุคนั้นนะครับ ถ้าจับขึ้นมาแล้วเจอขอบเหรียญที่มัน กลมมนได้สัดส่วนพอดีก็ ให้ คิดพิจารณาไว้เลยนะครับ ว่าเป็นเหรียญเก๊นะครับ แล้วก็ฟันตัดนะครับของหลวงพ่อแดงนะครับ จะลักษณะฟันตัดจะเป็นหยาบๆนะครับ จะเป็นการตัดเกือบสุดและก็ฉีกขาดนะครับ ฟันตัดนะครับก็จะ เนี่ยนะครับ ลักษณะตัดหยาบก็คือจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ฟันคมบ้าง ในบางส่วนบางจุดก็ตัดห่างบ้างถี่บ้างนะครับ นี่นะครับ ลักษณะการตัดหยาบนะครับ ตัดมาครึ่งหนึ่งครึ่งเหรียญอีกครึ่งเหรียญฉีกขาดนะครับ หรือว่าตัดมาเกือบสุดแล้วก็ฉีกขาดครับ อันนี้นะครับ อันนี้คือเป็นเอกลักษณ์ของเหรียญ หลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐเลยครับ แทบทุกรุ่นนะครับ ตัวตัดจะเป็นตัวตัดสิน เก๊แท้ได้ดีที่สุดนะครับ พิจารณา เบื้องต้นมาแล้วนะครับ มีทุกอย่างแล้วก็มาตัดสินที่ขอบตัดอีกทีหนึ่งนะครับ ทั้งหมดที่กล่าวมานะครับ ก็เป็นวิธีการดูเหรียญรุ่นแจกวัวลานเก๊แท้ในมุมมองของผมเองที่ผมใช้เองนะครับ ผมอาจจะดูแตกต่างจากท่านอื่นไป ก็แล้วแต่ใครถนัดใครจำในจุดไหนมากกว่าครับ ผมก็จะจำไม่กี่จุด เพราะว่าการที่เราดูหลาย ๆ จุดจำหลาย ๆ จุดเนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยสับสนแล้วก็งงเองครับ ก็สำหรับเหรียญรุ่นแจกวัวลานนะครับ ก็เป็นเหรียญที่น่าสะสมนะครับ ราคาเล่นหาตอนนี้นะครับ ถ้าเป็นบล็อกนิยมหลุมจุดนะครับ ถ้าเป็นสภาพสวยๆ อันนี้จะหย่อนหน่อยนะครับ ผิวจะเป็นผิวๆออกหิ้งนิดนึงนะครับ แต่ว่าไม่ผ่านการใช้ ถ้าสวยๆเนี่ยก็หลักราคาอยู่ที่ประมาณ 3,000 3,000 ต้นๆนะครับ สำหรับเหรียญนี้ยังไม่มีเจ้าของนะครับ ก็ถ้าพี่ๆสนใจก็ แอดไลน์หรือว่าโทรมาพูดคุยต่อรองราคากันได้เลยนะครับ ก็ถ้าหากคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็รบกวนนะครับพี่ๆกดไลค์กดหัวใจเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับ หากมีข้อผิดพลาดประการใดไปก็กราบขอประทานอภัยด้วยครับ สวัสดีครับ